หัวไม่โผล่นะ
ฟ้ากำลังขึ้นแน่น่ะ
โอ้โหนี่คือ มันสำปะหลังที่ปลูกโดยใช้ สารเร่งหัวมันโตเนเจอร์ บวกกับปุ๋ยเคมีพิกฟอสระเบิดหัว หัวใหญ่มากครับ
พี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังโปรดฟังทางนี้ หัวมันโตเนเจอร์ อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังมานานปี คุณภาพไม่เคยเปลี่ยนแปลง ฉีดหัวมันโตเนเจอร์ เพื่อทำให้หัวมันมีน้ำหนักเพิ่ม เร่งลงหัว เพิ่มเงิน เพิ่มรายได้ ฉีดหัวมันโตเนเจอร์ แล้วไม่ทำให้ต้นมันเสีย ฉีดหัวมันโตเนเจอร์ แล้วต้นสูงปกติทำพันธุ์เพื่อปลูกใหม่ได้ตามปกติ หัวมันโตเนเจอร์ พิสูจน์แล้วว่าคุณภาพดี ยืนหยัดคู่พี่น้องเกษตรกรมันสำปะหลังมาโดยตลอด ใช้แล้ว ชาวไร่มันสบายใจ ไม่มีของปลอม หาซื้อได้แล้วที่ธกส สกตสระแก้วทุกแห่ง และร้านค้าเคมีเกษตรทั่วไป
โทร 0852290400
บริษัทซีไลน์อโกรจำกัด